ทีมชาติไหนจะเป็นเจ้ายุโรปในค่ำคืนนี้สำหรับฟุตบอลหญิงนะในยูโรวูแมนนัดชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้ครับก็เป็นทางด้านของอังกฤษหญิงนะแชมป์เก่ายูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง พบกับทางด้านของสเปนหญิงครับแชมป์โลกเก่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้เนี่ยแน่นอนครับ head to head มันค่อนข้างชัดเจนพอสมควรที่ผ่านมาเนี่ยเจอกันก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับส่วนในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาทางด้านของอังกฤษหญิงเนี่ยถือว่าฟอร์มยังแกว่งพอสมควรนะอย่างรอบรองก่อนหน้านี้กว่าจะมาถึงนัดชิงเนี่ยโหต้องเสมอกับสวีเดนนะเราก็ต้องยื้อถึงจุดโทษนะครับก็จะเบียดเข้ามาได้ส่วนสเปนครับฟอร์มโหดร้ายเหลือเกินครับด้วยห้าเกมเนี่ยชนะห้าเกมรวดและเสียเพียงแค่สามประตูเก็บคลีนชีทถึงสามเกมเรียกได้ว่าทางด้านของสเปนหญิงเนี่ยนะครับพวกเขาเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปณเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับเก็บกับเกมลุกที่ดุดันพอสมควรถึงแม้ว่าอังกฤษหญิงนะจะเป็นแชมป์เก่ายูโรในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ตามครับแต่เกมนัดชิงวันนี้ยังมองว่าสเปนหญิงเนี่ยมีดีพอที่จะเบียดเอาชนะและคว้าแชมป์ยูโรวูเมนไปครองในค่ำคืนนี้ครับฉะนั้นหนึ่งคู่เน้นๆในค่ำคืนนี้ครับให้มองไปที่สเปนหญิงได้เลยบทวิเคราะห์เต็มเดี๋ยวเรามาพบกันหน้าไลฟ์สดช่องเจมส์เต็มข้อเวลาเดิมหกโมงเย็นครับ